นักแสดงนำของเรานะครับผมหวังอี้ป๋อนะครับ
หนูร้องไห้แทบทั้งเรื่องเลยเพราะว่ามันตื้นตันใจเรา มันเป็นสิ่งที่แบบทัดใจเรา
รู้สึกว่าตื้นตันมากเลยค่ะ ดูจบมันแบบน้ำตามันไหล
ให้แรงใจ คือหนูก็มีความฝันของหนูเหมือนกันที่ยังทำไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบมันยังไม่สำเร็จ แล้วก็พอมาดูมันก็ได้แรงบันดาลใจกลับไปแล้ว
ครับ One and Only นะครับสเต็ปกล้าท้าฝันนะครับผม สิ่งหนึ่งที่เราค้นพบคือหนังเอเชียส่วนใหญ่เนี่ยนักแสดงเล่นดีเต้นไม่ได้ นักแสดงเล่นได้เต้นไม่ดี เรื่องนี้ได้ทั้งคู่ คืออีป๋อและคนอื่นๆทั้งหมด
ความที่เรามุ่งมั่นตั้งใจอ่ะมันสำเร็จจริงๆอ่ะแล้วมันรู้สึกสวยงามอ่ะ
หนังเรื่องนี้ถ้าใครได้ดูเนี่ยจะเห็นเลยว่าทุกความสำเร็จมันแลกมากับหยาดเหงื่อความพยายาม
มันเข้าถึงง่ายฮะแล้วก็ย่อยง่ายดูแล้วเข้าใจ
ถ้าเรามีความฝันเรารู้สึกว่าเราต้องไปให้ถึงใช่ค่ะ
กำลังใจเพิ่มเติมอะไรเงี้ยผมว่ามาดูเรื่องนี้ได้
สนุกมากเลยครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันทัชหัวใจพี่มาก เพราะว่าเหมือนมันเป็นแรงบันดาลใจในช่วงที่เราเหนื่อยอะไรเงี้ยครับ
ยิ่งช่วง 20 นาทีสุดท้ายเนี่ยโหผมบอกเลยว่ามันมากแบบ
ตอนจบเหมือนกับอยู่ในแบบงานแบบ Red Bull BC One เหมือนการแข่ง Battle of the Year คือ Feel Vibe Hype ได้หมด
我觉得挺得劲的，挺热烈的，炸4个2，炸回去。